ตาย
ยังแหละ เขายางเพิ่นก็สองสาดสิร่วมพวก
เอา
คือบ่ประสานมาผม ฮะ เอ๊ะ
นั่นหอด
นั่นบ่ได้ฟ้าวมากว่า กันหมู่มาจะได้ก้อนหน่อย
เอ๊ะโอ้ว่าจังซั่นติ
ถวายก้อนหลายก้อน
ไว้ รับได้เบิดมื้อตัวเงินน่ะ
อย่าอย่าแต่บ่มีมาอันมา
ตีสองตีสามมาปลุกกันที่ลุกดิ ฮะ
ต้นเงินไหม ต้นเงินไหมต้นเงินมาพี่มาซื้อหลวงตาพี่ผู้แรกพี่ เอองับเข้ามาพี่เจ้าภาพงับมาทั้งหน้าพี่ เอองับมาห้าหลวงพ่อพี่เออนั่นละ
สงกรานต์ สงกรานต์ร่วมอีกเด้อ
รวมยัง
เพราะว่าสิ นี่ต้นเงินเขาไม่อีกอยู่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นผ้าป่าดอกเฮ็ดเป็นต้นเงินธรรมดานี่ล่ะ
เอาเอาให้ทำนี่ห่วง
ต้นที่รกๆแน่
คู่กันไปลูกคู่กันไปนำ เอาเอาไปพุ่นน่ะข้างหลังอ่ะล่ะเอาโตกอ่ะ
ยาน้ำกันก็ได้
เอาเดี๋ยวมันกัน
อันนี้เพิ่นถวายก้อนเพิ่นพาไปบ้านเก เพิ่นยันในฟ้อนหน่อยเพิ่นสิถวายแล้วแล้วสิฟ้อนคักๆกันนะ
เฮ็ดงานอยู่บ่อนปีใหม่
หยุดแล้วแม่ครูหยุดมือบ้าน
ที่
แต่ว่าเจ้านายเพิ่นเอามาหยุดมือ
ลูกน้องหยุดก่อนเอาเปรียบเนาะ เอา ไหว้พระรับศีลอยู่บ่
ไม่รับตัวใครคือถวายผ้าป่า
นั่นจัดออกมาเมื่อนั่นไป ไปหน่อยนั่นจัดออกมาไปไป เทียนไป
ถวายธรรมดานะ
จัดออกมา ไปยังไงหลัง แล้วไปก็ล่างมันก็ไป
ผู้ที่ท่านให้ศีลแล้วบ่เดี๋ยวนี้สิออกมาสิบ่ได้เครื่องก้อนก้อน
จะไปยืนลาดข้าเจ้าไว้ทั้งบุญจะเฝ้ามาตัว
ข้างหน้าก็จะเป็นไง ว่าจะ เอาด้วย เอาตัวตัว เอากราบคนเนื้อกราบ เอมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเล
เอาอะไร
อะระหังอะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุยังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุเอาจับก่อน
มาจับต้นเงิน
จับตัวนี้
จับต้นเงินยกขึ้นเออ เออยกไว้ยกไว้สักวัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิยังภันเต ปังสุกุละ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุละ จีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ ตัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ของผ้าป่า กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ท่านผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่การไม่นานเทอญ
สาธุ
สาธุปิดทองได้เลย
เอาเอามาเค้นหลวงพ่อ
สิมาอยู่จักมือ
เอาลงไป วันที่สามสิบเอ็ดครับ เจ้า
ชื่อยายได้บ่
ได้
เออมันชื่อว่าอะไร